ผมวิ่งหนีกันแหละ เราต้องเริ่มใหม่หมดมันเริ่มใหม่หมดเลยว่ะอาจารย์
อืม ผมก็ยิงบนละตัวหลังคาพยายามเก็บบนหลังคาก่อนแป๊บหนึ่ง
แต่ว่ากล่อง โอเคโอเคครับผมตายแล้ว
ได้นะ
ไม่ <laughs> เป็นไรเราอาจารย์เตอร์ค่อยๆหลอยให้ตรงนั้นแหละ
มา หลังคาตายเรียบ
โอเค พอตายแล้วภารกิจมันจะ
อาร์ พีจี
มันจะเริ่มใหม่เลยนี่หว่าเพราะว่าเออเพราะว่าภารกิจมันมีอยู่สี่อย่างอาจารย์ งั้นเรางั้นเราก็ต้องห้ามต้องห้ามตายเลยนี่หว่า
อืม
ถ้าตายคือมันเริ่ม reset ใหม่เลยว่ะ เอางี้ดีกว่าผมว่าเรา ทำลายให้มันหมดแล้วเราค่อยไล่เก็บของที่หลังดีกว่าวะ
ใช่ใช่อย่างอย่างรถเหมือนกันอ่ารถเราใกล้ๆเราก็ยิงมันของผมมีสี่นัดไหมล่ะ
เนาะ ยิงพังแล้วเราก็หนี
อืม
ยิงพังแล้วหนีดีกว่าเนาะ
ไอ้รถรถถังมันเนี่ย
เดี๋ยวของเราเราค่อยเก็บดีกว่า
รถถังมันเนี่ย หนึ่งเกิดยัง
สองหนึ่งศูนย์ครับเกิดแล้วครับ ทำลายรถมาแล้วหนีดีกว่าจานเต้ย
โอเค
ถ้าเราไปยืนบวกเราตายมันเราจะเริ่มใหม่หมด รถพังแล้วใช่ไหมครับไอ้คันเนี้ย ไปเถอะเรางั้น
เฮ้ยมันเห็นผมละมันเห็นผมละ
หนีแล้วครับวิ่งหนีเลยเราได้แล้วภารกิจเนี้ย ไปจุดต่อไปต่อดีกว่า
โอ้โหระเบิด
เฮ้ยภารกิจนี้รถรถยังไม่ระเบิดเลยดิจาน
ยังยัง อุ้ยมันมามันมาหาผมนะหนึ่ง
รถทุกไม่ระเบิดเลยเดี๋ยว ได้เลยครับยิงเลยครับจาน ยิงรถบรรทุกให้แตกก็พอแล้วแล้วก็หนีเลย ของเขาเก็บทีหลังก็ได้ ตายแล้วมันเริ่มใหม่มันไม่คุ้มอ่ะ ขอยิงรถให้แตกก่อน
อุ้ยมันมาหามันมารถมันมาอีกแล้วหนึ่ง
หนีเลยจอน รถระเบิดแล้วอาจารย์ไปหนี เสร็จแล้วไปหนีเถอะ
เดี๋ยวนะ ผมกำลังวิ่งนะครับผมหาจุดวิ่งก่อน
จุดต่อไปตั้งจุดต่อไปตั้งห้าโลว่ะทำไมไกลจังวะ
โอ้ยผมตามโดนตามยิงโดนตามยิง
<laughs> มาวิ่งมาวิ่งมามาผมเนี่ย วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆไปหารถเอาข้างข้างหน้าดีกว่า ไอ้สามจุดข้างหน้านี่มันอยู่ใกล้ๆกันเลย
โดนตามยิง
ผมไปก่อนแล้วเด้อ มีรถไหม โอ้โหเสียงเสียงระเบิด โอเครอดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนข้างหน้าเรามีจุด warp ไหมเออข้างหน้าเรามีจุด warp อยู่จันเต้ย
เออแป๊บ
ใกล้ๆเลย เดี๋ยว warp เดี๋ยว warp เอานะครับจันเต้ย warp ตามผมมาเด้อ
เออโอเค
มีรถสองคันสามคันอยู่ใกล้กันเลยเดี๋ยวผม warp ไปก่อน อ่า warp มาแล้ว warp ตามผมมาเดี๋ยวสามจุดเอง เดี๋ยวเข้าตั้งตั้งแคมป์เอาฮอแล้ว
แป๊บนึงผมอยู่ผมอยู่ในหมวดต่อสู้อยู่แป๊บนึง
ได้ครับเรานั่งแคมป์รอ ถ้าเราโลภมากอะเนาะเหมือนตะเกีย
อืม
คือตายมันเหมือนเกมมันหลอกเราอะ
แป๊บนึงนะผมวับ
ถ้าโลภมากคือมึงตายแน่นอนอะ ลูกสองเฮ้ยหมวกบวกสี่ว่ะใส่เลยเดี๋ยวรอเลย รองเท้าบวกสอง กางเกงบวกสิบเอ็ด ใส่เลยครับ
แป๊บนะฮอบินวนนะผมขยับตัวไม่ได้เลยแป๊บนึงนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมรออย่างนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบครับ แต่งตัวใหม่ก่อน พรึบ ทองทั้งชุด
โอเคฮอเพิ่มไปละ
ปืนเยอะเกินหรือก่อน อยากเลเวลสามสามร้อยเร็วๆอ่ะจะได้ปืนแรงๆแล้วจะจะได้แต่งเต็ม
อ๋อเนี่ย
มันตันที่สามร้อยครับ
ตั้งค่ายยังอ่ะ
ตั้งค่ายแล้ว
ลองซื้อปืนที่วะหรือซื้อ อาร์ พี จีเยอะๆที่วะ
ตั้ง ซื้อเลยอาจารย์ซื้อเลย
ร้านค้า
แต่เราตายแล้วมันจะมันมันจะรีหมดนะ
อืมใช่
นี่ไงระเบิดมือต้องซื้อเพิ่ม ชุดแฟชั่น
ซื้อเพิ่มไม่ได้วันหนึ่ง
นำสมัย มันน่าจะตันแค่นั้นครับ เออผมเพราะว่าผม up skill อะไรที่มันจะ ขนขนของได้มากขึ้นด้วย
อืม
แบบมันจะบวกบวกสองบวกหนึ่งอะไรเงี้ย up กระเป๋าอะครับเห็นไหมมันจะขนพวกระเบิดเพิ่ม อะไรเพิ่มพวกเนี้ย เฟรนพาส เรียกผมเลยไม่สองร้อยสักทีเลย
อืม
นอนเลยรีบนอนเดี๋ยวตอนเย็นไปงานอีกเออรีบนอนเถอะ เฮ้ยมีแชร์ item ด้วยว่ะ โอ้ผมแชร์ item ให้อาจารย์ได้กดสี่เหลี่ยมแชร์
อืม ออกนะ
ครับ
<coughs>
อาจอาจจะทำสามภารกิจนี้สุดสุดท้ายแล้วผมขอตัวไปนอนด้วยอาจารย์
ได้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 
เนี่ยไอ้สามเป้าหมายเราเนี่ย
<coughs>
ยิงให้ยิงเข้าไปหมดแล้วเราก็ กิ๊กแล้วเราก็ค่อยเคลียร์ของแล้วกัน
ฮอเรามาใช่ไหม
ห่างกี่กิโลวะสองกิโลไปขึ้นฮอไหม
ไปฮอดีกว่า
<laughs> ปลอดภัยฮอขึ้นได้หรือเปล่าวะมันโดนหรือเปล่าวะ ว่าว่าจุดห้ามบินอย่างเดียวนะ ลองลองดูลองดู ห้ามบินจริงด้วยอาจารย์
เหรอ
แต่เราบินแต่เราบินต่ำๆไง ปุ่งโดนกำลังมา
ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลยลงเลย
ลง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  เฮ้ยใครกดภารกิจให้ยอมรับวะ ลงลงเถอะอาจารย์ ไม่ต้องใครวะภารกิจใคร
ผมเลยผม
ปฏิเสธ อันนั้นภารกิจทำลายโดรนครับอาจารย์ หนึ่งจุดสองกิโลเอาไงเรา
ไป
ขโมยรถไหม รถข้างหน้ารถรถใครวะรถรถเพื่อนเรานี่หว่า
เพื่อนเราเพื่อนเรา
เออขโมยรถเพื่อนได้ไหม ลงมาอีกเพื่อน <coughs> ลงมา เออลงมาเออเราขโมยได้ว่ะเออ เออแจ๋ว <laughs> อาจารย์ขึ้นรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วไม่
เฮ้ย
ไม่ต้องสนมันรีบขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นแล้วเราก็หนี
ขึ้นช้าว่ะ ไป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 
หนีเราจะ <laughs> คือเราก็หนี
เพื่อนกูตายไปแล้วมั้งข้างหลัง
เนี่ยผมเกลียด ผมเกลียดระบบอันนี้แหละขึ้นช้า
เออมันขึ้นช้า
บันดงบันไดด้วย ลวง อันนี้เราทำลายรถเราก็หนีเลยนะอาจารย์
อืม
โอโอโอเคไหม
ได้ได้
โอ้ย ของนี่เราค่อยค่อยตามเก็บทีหลัง
เพื่อนเราโดนยิง
จอดตรงนี้ครับ จอด
เพื่อนเราโดนยิงช่วยเพื่อนหน่อย
ไปช่วยเพื่อนก่อนได้ครับ อ้าว เพื่อนเพื่อนเคลียร์หมดแล้ว
โอเค
<laughs> ขนาดเราจาน เอ้ามันไปไหนวะ
ข้างหลัง
จานมันขับรถหนีเราวะ เออยิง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 เลยยิงเลยจานยิงล้อมัน เออมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วแจ๋ว ล่วง ทำลายรถเลยครับจาน เอาปืนกลยิงมันรถน่ะ
ล่วง
ล่วง ทำลายรถเลย
เฮ้ย ลงรถระเบิด
เรียบร้อย ไป เฮ้ยอะไรวะโดนโดนโดน
ไหนอะ
ล่วงยังยัง ล่วง
ล่วงโอเค
ไปอีกเจ็ดร้อย เฮ้ยมันมันกำลังมาเป็นเป็นขบวนเลยจาน
เอาไหม
เอารถนะ เอาไหมเอาไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมยิงล้อมันแล้วผมผมยิงล้อมันแล้ว เปลี่ยนเป็นบาซูก้าแหละ จานผมจานผมล่วงว่ะ เคลียร์เคลียร์มาให้หมดนะครับจาน จานห้ามตายด้วยห้ามตายนะ ถ้ามันถ้าถ้าไหววิ่งหนีก่อนครับวิ่งหนีก่อนเลย วิ่งหนีวิ่งหนีไปไกลๆไกลๆเลย <laughs> ไปไกลๆจานอีกสามสิบวิเองเดี๋ยวพอผมเกิด วิ่งหนีวิ่งหนีเดียวห้ามบวก <laughs> อ่า จันเตอร์วิ่งไปวิ่งไป
แป๊บนึงผมรีเลือดแป๊บนึง
ผมอีกทิศ อย่าไม่ต้องบอกมันครับวิ่งหนีรอผมเกิดไม่งั้นเดี๋ยวภารกิจมันเริ่มใหม่หมดเลยยากกว่าเดิมอีก ผมเหลือสิบเอ็ดวิเกิดจาน
ผมไปรีเลือดแป๊บนึง
แปด เจ็ด หกห้าสี่สาม สอง เกิดแล้วอ่ะ มันมองเห็นจากตรงไหนวะ มันก็ตายไป อย่ารถรถระเบิดแล้วครับ โอเค ไอ้พวกก่อนหนา ตายโอเคอาจารย์ เหลือภารกิจสุดท้ายเราไปเอาไปเอาปืนอยู่หลังรถมัน
ป่ะป่ะ
มันใช่ปืนดีไหมหรือปืนกาก
เสียงใคร
เดี๋ยวผมเอง
ปืนปืนปืน
ปืนอะไรวะรถปล้นปืน เฮ้ย
หยิบ
เงินหกพันแล้วก็ปืนสั้นแรงหูปืนสั้นแรงใช้ได้ ไปจันเตอร์เรานั่งรถคันนี้ไป
เก้าหนึ่งหนึ่ง
แต่ผมเป็นมือยิงให้
ได้ได้
ไปตรงจุดเหลืองๆข้างหน้าเราเลยครับ กี่โลวะสองสองจุดสามกิโล
ไหน
เห็นไหมจุดเหลืองๆในในแผนที่เล็กๆอ่ะ เดี๋ยวผม mark ให้
ไหนวะ
เนี่ยฐานเนี่ยอาจารย์ฐาน แค่นี้เปล่าวะ เฮ้ย ดูไหนวะนี่มันอยู่โคตรไกลเลย เห็นไหมเนี่ยที่ ที่ผมปักให้น่ะ ข้างบนนู้น เรา
ลงไปไหนวะ
เห็นไหมฮะ เนี่ย
บี สารบีเหรอ
ข้าง ใช่ใช่ตรงที่ผม mark ให้น่ะเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมตรงที่ผม mark ให้ ที่เขียนว่าลอง ลองวอลเล่เห็นไหมไอ้ตรงฐานลองวอลเล่เลยอะ จานเต้ยคนคนละทางคนละทางกัน
เหรอ
ข้างบนครับข้างบน ข้าง ข้างบนสุดเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยที่ผม mark อ่ะ เนี่ย ไม่ใช่ตรงที่เราขับรถผ่านเหลืองนี้นะเหลืองนี่แหละ
เหนือบนเหรอ
เห็นไหมจุดจุด จุดบีเห็นไหมที่ที่ผม mark แถวจุดบีอ่ะ เห็นเห็นจุดบีไหมหรือว่าเราจะ warp ไปจานจานจะ warp ไหมล่ะ
วาร์ปดีกว่าเว้ยไม่ไหวเว้ย
ไปใกล้ๆ warp ไป ใกล้ๆจุดบีใกล้ๆ warp ไปแล้วผม warp ไปแล้ว เดี๋ยวคันเดียวเท่านั้นเองรถอ่ะ จุดบีข้างหน้าเราอ่ะเห็นไหมสองกิโลเห็นไหมครับ ขึ้นฮอไปก็ไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่เลย
แป๊บกำลังวาร์ปผมกำลังวาร์ป
เราวิ่งไปไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
สองโลมันขี่ฮอไม่ได้ไง ไป โอ้วิ่งข้ามเขาด้วย ไปวิ่งไป สองโลก็ไม่ไกลหรอก เผื่อมีรถไง บูดักจะไม่บิน ไม่ใช่สองโลดินี่ เจ็ดร้อยกว่าเมตรเองข้างหน้าเราเลยครับ
อืม เออซัดอย่างมากแล้วสองตัว
เก็บเนื้อเอาไปขายไหม <laughs> สงสารมัน
อุ้ย สองตัวข้างหน้าหนึ่ง
ไม่เกาะหนาวะโอ้ยิงไม่เข้าเลยอะเกาะหนา
วิ่งแล้ว
ลงหนึ่ง
วิ่งแล้ว
เกาะหนายิงตายยากชิบหายเลยวะเนี่ย
อืมโดนก้อก่อนเนาะ
มีข้อมูลด้วยข้างหน้า
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
อยู่ยิงไม่ตายด้วย ดูดิ แบบผมทิ้งช็อตรอแล้ว
โอเคเห็นละ ตายไหม
หมวกนอกรถเลยไม่ตายหมวกนอกรถ ตามเจอยิงเลย
เออนะแค่นั้นแหละ
ลวง เดี๋ยวหาข้อมูลกันครับ นี่บั๊กเกมบั๊กเฉย วันนั้นผมบั๊กลงในกลุ่มเห็นไหมไอ้ปาล์มอยู่ดีปาล์มแม่งไหลลงลงทะเลแบบ
<laughs>
โคตรฮาโคตรฮา ไหลไหลไหลไปเรื่อยขยับไปไหนไม่ได้โคตรฮา ข้างหน้าเราครับ สามร้อยสี่ร้อยกว่าเมตร มีฮอมา
เอาเข้ามาต้องหมอบแหละ
บนหัวเราเลยอาจารย์
ต้องหมอบ
สวยเลยวิววิวเขาสวยอะ แต่ติดหลังคาบ้านว่ะไอ้ตรงเนี้ย
นี่มันฐานเดิมวะ
เอาโดน ฐานเดิมไหม
อ๋อไม่เดิมไม่เดิมไม่เดิม ลักษณะคล้ายๆกัน
โอ้มันอยู่ในนี่ว่ะอาจารย์เต้ย มันมันอยู่ใต้หลังคาว่ะยิงจากตรงนี้ไม่ได้ว่ะรถมันอะ
มี ศัตรู เอหนึ่งตัว
มี ส sniper ก็มีข้างบนเห็นไหม
เอาลอยเก็บก่อนดีกว่า
เอาเลยอาจารย์
ถึงไหม
ไว้เก็บ sniper เลย ถึงอยู่ครับ
โอ้สองร้อยกว่าเมตร
สบายเลยสองร้อยกว่าเมตร เดี๋ยวผมเก็บ sniper ก่อนแล้วกัน ล่วง
อ๋อตายอ๋อถ้าพวกใส่ก้อนในสามนัดถึงถึงล่วง
ใช่ครับ ล่วง
alert alert
มันยังมันยังไม่รู้เลยยิงมาจากที่ไหน <coughs> ล่วง
ล่วง
เข้าหัว <coughs>
รถวิ่งแล้วนะ
มันขับรถหนีไป ไอตัว เอส เอส คือเงินหรือเปล่า
อืมใช่
ผมว่าเราไปยิงผมไปยิงรถให้มันระเบิดแล้วเราค่อยค่อยปล้นแคมป์ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวตายปั๊บภารกิจเริ่มใหม่หมดสี่ภารกิจโอ้โห ทำลายยานพาหนะศัตรู เออเห็นจากไหนวะ เกาะหนานี่ว่ะ ใช้ skill ยิงแม่งเลย
มันเรียกลังเสือมานะ
อ้าวเรียกกำลังเสริมว่ะ มันจะไปแต่มันยังมองไม่เห็นเรานะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันมาเดี๋ยวเราลอยยิง
ติดกล่องว่ะ เดี๋ยวผมไปหามุมยิงไอ้นั่นดีกว่า หามุมยิงรถมันดีกว่าจันเต้ย
อืมอืม
นี่ไงมันมีตัวกระจายสัญญาณจริงด้วยเห็นไหม
เห็นหน้าหน่อยว่าวาบน่ะ อันนี้ผมมาในตึกน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
เห็นครับ
ที่มันเรียก เดี๋ยวข้างล่างวิ่งวุ่นเลยนะ เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆหน่อย
ผมยิงรถก่อนเด้อ เฮ้ยมันมันแดงหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น
รถอยู่ตรงไหนวะมองไม่เห็นนะ
เห็นแล้วเห็นผมแล้วเห็นผมแล้วเดี๋ยวผมแอบก่อน
แต่มันจะไม่เห็นผมนะ
โอ้ย
ตายไหมโอ้ผมเห็นรถแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเห็นผมมันเห็นผม
ติดกรงว่ะ
โอ้ผมโดนยิงตรงไหนวะ
เออรถรถมา รถมารถมารถมา วิ่งหนีก่อนเด้อจันเต้ยเอาเอาตัวรอดก่อนครับ
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
โอเคโอเคผมห้ามตายเลยทีเนี้ย
เออเอออย่าเพิ่งตายแป๊บนึงสี่สิบวิ
มันมันมันขับรถไล่ยิงผมว่ะ ผมจะรอดไหมเนี่ย
วิ่งอ้อมหินก่อนนะเออลบก่อน
ไปแล้วไม่สนแล้ว เอาไงให้จันเต้ยเกิดก่อน
เราผมเกิดก่อนยี่สิบวิ
งั้นเดี๋ยวภารกิจเฟล
ยังยิงมาจากข้างล่าง
จันเต้ยเกิดยัง
เก้าวิแปดเจ็ดหก ห้าสี่สาม สองหนึ่ง
โอเคเฮ้ยเขายิงจากตรงไหนวะ โอเคได้แล้วได้แล้วเกิดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ล่วง โอเค รีเลือดให้เรียบร้อยครับ ยากกว่านะเนี่ย
ใช่
มันไอไอไอเรียกกำลังเสริมอะ ล่วง ล่วง ทำลายรถกันครับ ร้อยกว่าเมตร เออจากตรงไหนวะจากไหนวะ จานเตอร์เก็บไอตัวกระจายสัญญาณหน่อยได้ไหม
มันอยู่ข้างในไม่ใช่เนี่ยวิ่งไปข้างในนะ
ล่วงเออ
ผมอยู่จุดนี้มองไม่เห็นใครเลยว่ะ
ผมใช้ผมใช้ skill ยิงรถก่อนแหละ ยิง ที่กงรถระเบิดแล้วจานโอเค ตอนนี้ตายได้ครับเฮ้ยระเบิดใครวะเนี่ย ระเบิดจันเตอร์ใช่ปะ
เสียงอะไรแกเสียงโดนนี่เหรอ
พลบาสุก้า ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
อืมโอเค
อืม บาซูก้าไม่ได้ยิงกับมึงอะ หัวแตกก่อนมึงอะ หัวแตกก่อน โอเคแจ๋ว เหลือเหลือตัวอะไรวะ อ่า เดี๋ยวมาหายตัว ล่วง
โอเค
โอ้ได้ไรเฟิลทองมาว่ะจันเตอร์
เนี่ย
อืมของที่แรงไหมแรงอยู่นะร้อยเก้าสิบเจ็ด Scorpion อะ ฟังก์ชันมันอะไรวะ cooldown เทคนิคสามสิบโอ้โห mark อัตโนมัติดีไหวเนี่ย ทำการ mark อัตโนมัติด้วย ประตูเข้าไม่ได้แล้วว่ะต้องแบกศพอีกแล้วโอ้ แบกศพก่อนแหละ
ไหนเข้าไปไหนหนึ่งเข้าไปไหน
ข้างในเนี่ยครับที่มันจะเป็นเงินอะ แบกแบกศพเปิดเอา เนี่ยมันใส่ชุดกิลลี่เหมือนหายตัวเนี่ยไอ
อืม
ตัวเวนเนี่ย ไอตัวที่ผมแบกอยู่อะ เปิดแล้วเว้ยเออ แต่ผมปลดล็อกให้แล้วนะครับกล่องเงินอะเข้ามาเก็บได้เลย
ไม่ไหวแต่ปืน
ใครเจอวะ
เฮ้ยเจอผมเหรอเอ้า
ไรเฟิลบนหอคอยจัตเตอร์บนหอคอย
เดี๋ยวผมแอบละผมแอบละโอเคครับแอบละ ผมว่าเปลี่ยนปืนอยู่
เนี่ยบน บนหอคอยที่ที่ผม mark ไว้เห็นไหม
โอเค
เฮ้ยยังไม่หลบกัน ผมมา ยิง เห็นไหมที่ที่ผมซิงช็อตไว้
ตาย
ตายเออ ร้อยไอ้กล่องนั้นมัน ได้อะไรมา
อันไหน
ของดีไหมครับ
ปืนปืนปืน
ของที่จันเตอร์อยู่ปืนมา
ปืนเออปืนยาว ลองเข้าไปดู ขึ้นฮอหนี
ของดี
พี่มันกำลังมาเปล่าหนึ่ง
น่าจะมาครับกองกำลังเสริมอีกกองหนึ่ง
เดี๋ยวผมขึ้น
โอ้
หอดีกว่า
ได้ปืนได้ปืนยาวทองว่ะ
เออปืนยาวอะผมได้แต่ผมแต่ผมมันไม่ได้ทอง
จันเตอร์ยังยังไม่ถึงร้อยครับ
เออใช่
ผมผมไรอันนี้ก็ไรเฟิลแต่ว่า เป็นไรเฟิลรัวว่ะแล้ว
มาเอาศัตรูมา
ไม่ดีว่ะไรเฟิลอันนี้ไม่ดีว่ะ
ล่วงโอเค
ไรเฟิลรัวเอาออกไปก่อน เอาปืนกลก่อน
ระวังเข้ามาข้างหลังคนนึง
ตายไหมตายยัง
โอเค ยิงไม่ค่อยเข่าอ่ะปืนตัวนี้ เห็นระวัง
มันก่อหนาด้วย ตายเอ้ยตายเอ้ยประชาชน
ไม่ผมเหมือนมันเหมือนเวลาเราใส่ ไอ้ปลอกเก็บเสียงอ่ะเหมือนมันยิงเบาลงว่ะ
ใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวผมไปเก็บไอ้นี่ก่อนครับ ไอ้ อยู่ไหนวะไอ้เนี่ย ชั้นสอง เคลียร์ อัปเกรด เท่าไหร่วะพันแปดร้อย พันสอง สองพัน เค ทู
ระเบิดสอดแนม
ปามีงานแห่เช้าเนี่ยวันเนี้ยว่างช่วงบ่าย
เข็มฉีดยา กล้อง เห็นว่ามีงานนะ
มีงานมีงานเช้าครับ
แน่นอนจริงนะ
โดนเมียด่าอย่างฮาว
งานทุกวัน
โดนเมียด่าอย่างฮา
<laughs>
เมื่อวานเนี่ย
คนชอบเนาะตะเงาะ
<laughs>
อ๋อโอเคเคลียร์หนึ่งไป
เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนด้วยจันเด้อ
เรียบร้อย ไปเลยไปเลยไปเลย
จันเล่นคนเดียวไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปแล้ว นอนจะงีบละหยุดวันหยุดโอเคไปเลยไปเลย
โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์ของก่อนเคลียร์ปืน ขายทิ้งให้หมดก่อน
มึงเก็บของมากันผมของเยอะเลยล่วง
ปืนอันไหนไม่ได้ใช้ผมเคลียร์ทิ้งหมดละ ปืนสั้นปืนยาว ไปด้วยจ้า